สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับจิตตะย้อนรอยกันอีกครั้ง วันนี้จะขอพาทุกท่านย้อนรอยไปในอดีต เมื่อกว่า 30 ปีที่แล้ว โคราชบ้านเราในปัจจุบัน มีสวนสนุกสวนน้ำหลายแห่ง เช่นสวนน้ำในสวนสัตว์ หรือแถวเขาใหญ่ แต่เมื่อปีพุทธศักราช พ.ศ. 2524 หรือเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว โคราชก็มีสวนน้ำเกิดขึ้นเช่นกัน นั่นก็คือสวนน้ำธารหิรัญตั้งอยู่แถวแยกอัมพวัน สวนน้ำธารหิรัญก่อตั้งโดยพันเอกสมชายหิรัญกิจ อดีตผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อสท. และอดีตผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ระหว่างปี พ.ศ. 2522 จนถึง พ.ศ. 2527 ในขณะนั้น ซึ่งเดิมทีแต่ก่อนจะมาเป็นสวนน้ำธารหิรัญ พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นสนามแข่งจักรยาน BMX มาก่อน ซึ่งเป็นกีฬายอดฮิตของวัยรุ่นในสมัยนั้น ต่อมาเปลี่ยนมาเป็นบ่อนไก่ เป็นตลาด และเป็นโรงหนังอัมพวันในที่สุด และในราวปี พ.ศ. 2524 ถึงได้สร้างเป็นสวนน้ำธารหิรัญเกิดขึ้น อันเป็นสวนน้ำแห่งแรกในโคราชเลยก็ว่าได้ ที่มีเนื้อที่ขนาดใหญ่ มีเครื่องเล่นทางน้ำที่ทันสมัย มีสไลเดอร์ที่สูง เป็นที่ชื่นชอบของคนที่เข้าไปใช้บริการ และไม่พลาดที่จะเล่นหลายรอบ โดยค่าบริการเข้าสวนน้ำแห่งนี้ราคาประมาณ 20 บาท ในสมัยเมื่อ 30 ปีที่แล้ว สำหรับเด็กต้องเก็บเงินอยู่เป็นเดือนถึงจะเข้ามาเล่นได้ ซึ่งเป็นภาพสนุกในวันวานที่หลายคนได้จดจำสวนน้ำธารหิรัญได้สร้างความสุขความสนุกให้กับเด็กๆ และคนโคราชได้ไม่กี่ปีก็ต้องปิดตัวลง อันเนื่องมาจากการขาดทุน จนกระทั่งเลิกกิจการไปในปี พ.ศ. 2533 ในที่สุด และต่อมาในปีพ.ศ. 2535 คุณกงกิจ หิรัญกิจ ผู้เป็นบุตรชาย ได้ก่อตั้งโรงแรมสีมาธานี ในบริเวณพื้นที่สวนน้ำเดิม และดำเนินกิจการมาถึงปัจจุบัน อดีตวันวานของคนโคราช มีเรื่องราวให้จดจำอยู่หลายที่หลายเหตุการณ์ รอให้ผู้คนหวนคิดถึงและอยากให้กลับมาอีกครั้ง และพบกันใหม่ในสกู๊ปต่อไป กับจิตตะย้อนรอย โปรดติดตามว่าเราจะย้อนรอยไปในเรื่องอะไรอีก ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี